สวัสดีครับ test ก่อนซ่อมนะครับกับ Yashica Electro 35 ตัวนี้เป็น GL แล้วก็เป็นรหัส 016 นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่ามีปัญหาเรื่องม่านชัตเตอร์เปิดไม่สุดนะผมจะ test อาการนี้ให้ดูก่อนเลยแล้วกัน ผมขึ้นชัตเตอร์แล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นระบบมันนะ พอขึ้นฟิล์มถึงระยะแล้วมันน่าจะล็อก เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูอีกทีอ่ะมาเช็คชัตเตอร์ ผมจะปิดตัววัดแสงมัน speed ชัตเตอร์มันก็จะช้านะครับ เราก็จะมองเห็นม่านทัน เห็นไหมม่านมันเปิดเป็นรูปดาวนะครับ อีกที อีกทีนะครับ ก็คือมันเปิดไม่สุดนั่นเอง เดี๋ยวจะแก้ไขอาการนี้ให้นะครับ แล้วก็ลูกค้าแจ้งมาว่าตัว Rangefinder เนี่ยมันไม่เหลื่อม มันเหลื่อมกันไม่สนิทนะครับ แต่เท่าที่ผมเช็คดูเนี่ย มันสนิทกันนะ มันก็ค่อนข้างจะตรงเลยแหละ ผมแนะนำอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ไอตัวเนี่ยมันจะมี parallax ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ให้เอา subject ไว้ตรงกลางภาพเลยนะ ตรงกลาง parallax เลย มันจะได้ผลยอดเยี่ยมกว่า ถ้าเกิดเราไปวางเหลื่อมๆเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องระนาบเรื่อง ก็คือมันจะไม่แม่นยำนะครับ แล้วก็ลูกค้าใส่ฐานแบบนี้มานะครับ ถ้าตอนที่ test เนี่ย test ฐานของผมนะ มันจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากจัดการเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาขายอีกที โอเค อันนี้เดี๋ยวไปชมหลังเสร็จเลยแล้วกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ test ก่อนส่งนะครับกับ Yashica Electro 35 GL ตัวนี้เป็นรหัส 016 นะครับ อาการหลักๆที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือม่านมันเปิดไม่สุดนะครับ มันเปิดเป็นรูปดาว ทีนี้ผมจะมา test การทำงานให้ดู เดี๋ยวนะ ผมต้อง test ม่านชัตเตอร์ช้าๆนะครับ speed ชัตเตอร์ต่ำ เห็นไหม มันไม่เปิดเป็นดาวแล้วนะ ถ้าลูกค้าจำไม่ได้ให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอ test ก่อนซ่อมนะครับ อันนี้เปิดเต็มเปิดสุดละ ตัวนี้มันไม่มีชัตเตอร์ B นะครับ ผมก็เลย test ชัตเตอร์ B ให้ดูไม่ได้ อ่ะม่านดาวจบแล้วนะครับ เคลียร์เนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ลูกค้าแจ้งมาว่าโฟกัสมันไม่เหลื่อมเนี่ย มันเหลื่อมไม่ตรง ตัวนี้เท่าที่ผม test ดูมันก็ค่อนข้างจะตรงนะครับ แต่คือก็ปรับตั้งจูนไปให้แล้วแหละ เวลาโฟกัสเนี่ยผมแนะนำให้สมมติตรงนี้เป็น parallax สี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหม ให้เอา subject ไว้ตรงกลางนะครับ สมมติอันนี้เป็น parallax เราจะถ่ายอะไรก็แล้วแต่ให้เอา subject ไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะตรงนะ ตัวนี้ ก่อนมามันก็ค่อนข้างตรงแล้ว แล้วผมก็ปรับจูนให้อีกนิดหน่อยให้มันตรง เพราะว่าผมต้องถอด parallax เอ้ยไม่ใช่ถอด parallax ถอดระบบโฟกัสเนี่ยออกมา เพื่อที่จะล้างทำความสะอาดตัว body นะครับพอติดตั้งเข้าไปใหม่เนี่ย ก็เลยต้องปรับตั้งจูนนะ โอเค ทีนี้มา test การทำงานเบื้องต้นตามปกติแจ้งเรื่องนี้ก่อน อันนี้เป็นถ่านของทางลูกค้านะครับ ลูกค้าใช้ถ่านแบบนี้มา แล้วถ่าน LR44 เนี่ยก็เป็นถ่านจีน ซึ่งผมไม่แนะนำนะ มันจะทำให้เกิดการระเบิดแบบนี้ อันนี้เตือนไว้ หรือจะหาว่าขู่ก็ได้ แล้วก็อะแดปเตอร์ผมมีขายนะครับ เป็นอะแดปเตอร์สำหรับใช้ Yashica Electro ใส่ LR44 4 ก้อน อันนี้ผมขายนะ แล้วก็ถ่าน LR44 ก็ถ่าน LR44 ไม่มี ผมจะมีถ่านเป็นเกรด SR44 ซึ่งมันจะแพงกว่า LR44 นะครับ แต่ก็คือมันจ่ายไฟเสถียรกว่าเท่านั้นเอง อันนี้ขายของซื้อไม่ซื้อก็ได้แล้วแต่ test การทำงานเบื้องต้น การทำงานเบื้องต้นตัว test แบตเตอรี่ นี่คือ test แบตเตอรี่ไฟติดตามปกตินะครับ แล้วก็ test ตัว F นะครับ คลิกตามปกตินะ โฟกัสมัน smooth มาอยู่แล้วแหละ อันนี้ไม่ได้ทำอะไรกับโฟกัสมัน แค่ทำความสะอาดภายนอกนะครับ ส่วนตัวนี้ตัวปรับ ISO เดี๋ยวจะปรับให้ดู ตัวปรับมันอยู่ตรงนี้นะครับ นะ อันนี้สูงสุดที่ 1,600 ปรับไป ไม่ค่อยถนัดนะครับ ขออนุญาตผมต้องปรับด้านนี้ คือมันต้องกดแล้วเลื่อนนะครับ อันนี้คือ 25 ต่ำสุด และจะปรับตั้งไว้ที่ 100 เหมือนเดิม ผม ปรับไว้ที่ 100 เหมือนเดิมนะครับ มันอาจจะปรับยากนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันเป็นเดือยเล็กๆ ซึ่งต้องเอาเล็บจิกกดแล้วก็จิกแล้วก็เลื่อนนะครับ ก็คือ มันสามารถเลื่อนได้ตามปกติไม่ติดขัด ปรับไปสูงสุดได้ ต่ำสุดได้นะครับ ต่อมาผมจะเทส ตัวนับฟิล์มแล้วกัน ตัวนับฟิล์มจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าตรงนี้เป็นระบบของกล้องนะ ถ้าเปิดฝาหลังเนี่ยแล้วขึ้นชัตเตอร์เนี่ย มันจะขึ้นได้ไม่หยุดเลยนะ เนี่ยจะขึ้นได้ตลอด แต่ถ้ามันไปถึงเลข1เนี่ย ปิดฝาหลังไม่สนิท พอไปถึงเลข1ปุ๊บ เห็นไหมมันจะล็อก อันนี้เป็นระบบของกล้องนะครับ มา test กัน ผมจะ test ไปประมาณถึง ไม่ถึง10นะ อันนี้4ต่อไปเป็น5 6 7 8 restart โดยการเปิดฝาหลังนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมก็ restart กลับไปเหมือนเดิม ทีนี้มาดูภายใน ล้างทำความสะอาดไปให้แล้ว ตรงนี้มันก็สีลอกนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าข้างในมันผุ แล้วพอทำความสะอาดเนี่ยมันก็ลอกออกมา ตัวฟองน้ำเนี่ยเป็นของใหม่นะครับ รุ่นนี้ผมใช้โฟมไม่ได้นะ ต้องใช้เป็นกำมะหยี่ เพราะว่าถ้าใช้โฟมเนี่ย เวลาปิดเนี่ย ปิดปุ๊บ มันจะมาชนตรงนี้แล้วมันจะแบบ มันจะหนาเกินไปนะครับ ก็เลยต้องใช้เป็นกำมะหยี่ เป็นสีดำ ปกติผมจะใช้โฟมสีม่วง จัดการไปให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวเลนเนี่ย ตัวเลนมีคราบราตายนะครับ ผมแจ้งตามตรงเลย ถ้าเกิดมองแบบเนี้ย ถ้ามองแบบนี้มันจะใส ผมเอาไฟฉายให้ดู ถ้ามองแบบนี้มันจะดูใสนะครับ แต่ถ้าส่องย้อนแสงมันจะเห็นคราบราตาย เดี๋ยวขึ้นภาพนิ่งให้ดูอีกทีแล้วกัน เนี่ยมองแบบนี้มันจะใสนะครับเนี่ยเห็นไหม ชิ้นหน้าไม่มีปัญหาอะไร มีปัญหาที่ชิ้นท้ายนะครับ มองแบบนี้ใสแน่นอน แต่เดี๋ยวผมขึ้นภาพนิ่งให้ดูนะครับ เวลาถ่ายย้อนแสงเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็คือมันจะเห็น พวกคราบราตายเนี่ยชัดเจนนะ อันนี้แจ้งไว้เลย ส่วน อันไหนอีก วิว เห็นไหมมันจะมี parallax สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ เอา subject ไว้ตรงกลางนะ ทีนี้มาเช็คสถานะ ไฟ อันนี้ขึ้นไฟ slow ขึ้น เพราะว่าผมปรับไปที่ F16 นะครับ ไฟ slow ขึ้น นี่ test ไฟ over ไฟ over ขึ้น เพราะว่าผมเอาไฟฉายส่องนะครับ แล้วก็อีกเรื่องที่ต้องแจ้งคือไฟ over จะกดตื้น ไฟ slow เนี่ยจะกดลึก อันนี้เป็นระบบของกล้องนะครับเคยมีลูกค้าถามว่าเฮ้ยแบบนี้มันปกติไหมเวลากดมันต้องกดไปลึกอะไรเงี้ย ซึ่งแจ้งว่าปกตินะครับ ทีนี้มา test self timer นะครับ ขึ้นชัตเตอร์ปุ๊บ self timer จะอยู่ตรงนี้ ก่อนขึ้นเนี่ยให้เราดันตัวนี้ลงนะครับ ดันตัวนี้ลงแล้ว ดัน self timer มา มันจะเป็นระบบล็อกของเขานะครับ ทีนี้กดชัตเตอร์ปุ๊บ timer ก็วิ่ง timer ทำงานตามปกตินะครับ อื่นๆไม่น่าจะมีอะไรให้ผมต้อง test ละ test ตัวกอฟิล์มกลับนิดหนึ่ง เนี่ยถ้าเกิดยังไม่กดกอฟิล์มมันจะไม่สามารถกอฟิล์มกลับได้นะถ้ากดปุ๊บ ก็กอกลับได้ตามปกติ ถ้ายกเลิกการใช้ก็คือขึ้นชัตเตอร์มันก็จะล็อกเหมือนเดิม แจ้งไว้นะครับว่ามันใช้ได้ อันนี้ผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าลูกค้าใช้เป็นเนาะ ต่อมา ที่ผมต้องแจ้งก็คืออีกอันหนึ่ง ตัวกระจกที่แบบครอบเนี่ย กระจกด้านหน้าเนี่ยมันเป็นฝ้านะครับ เป็นจุดๆเห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นจุดๆ ซึ่งผมล้างไม่ออกนะอันนี้ แจ้งลูกค้าไว้ แต่เวลาใช้งานเนี่ย มันก็ไม่ได้ไปบดบัง ก็คือมันไม่ได้ทำให้ทัศนวิสัย ในการมองเนี่ยแย่ลงนะครับ เพราะเวลาใช้งานเนี่ยมันก็มองใสตามปกติ เนาะ อื่นๆไม่มีอะไรละ ผมขอจบคลิปวิดีโอ test ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ